ไปโว้ย ดูที่ว่ามีอะไรใหม่ๆบ้างอุตส่าห์รอมาตั้ง เดือนหนึ่งกว่าจะอัปเดตมีอะไรใหม่ๆบ้าง อู้ ปืนเหี้ยอะไรเนี่ย บอกไว้ก่อนเลยยืนแบบไหนไม่ใช่ลงมอดนะ แบบมันมีแมปใหม่อะแมปภูเขาภูเขาเหี้ยอะไรไม่รู้จำไม่ได้อะไร ไหนดูดิว่ามันทำอะไรได้บ้างดิ โอ้ เมื่อกี้เหี้ยอะไรวะ ปุ่ง อ่ะกูไม่เข้าใจ ไหนลองใหม่ดิ ฮะ มันปล่อยขึ้นเสียงนี่นะ แค่เนี้ย แค่เนี้ยเอาให้ศัตรูกระเด็นไป แค่เนี้ยกระโดดถีบยอดหน้าแล้วก็บูมอ่ะ ซึ่ง ไร้ประโยชน์ แค่ผัก ผักไม่สร้าง damage ได้อะ ถ้าหาดู ถ้า มันมีอะไรใหม่ๆบ้างเนี่ยโอ้นี่ก็เปลี่ยนใหม่ อะไรเนี่ย อ่างอาบน้ำเหรอ อ่างอาบน้ำทำอะไรได้ ทำอะไรได้ เดี๋ยว ฉันรู้ว่านายไม่มีเครื่องอาบน้ำ เฮ้ย เดี๋ยวมันแช่แข็งเหรอวะ เดี๋ยว ทำไมแตงโมมันแบบแข็งเองวะหรือว่ากูคิดไปเอง ใช่กูน่าจะคิดไปเองนั่นแหละ นะสโล อ่ะเหยียบขา มันก็ เอ้ยเมื่อกี้เขียนอะไรวะ เอ้ยมันน้ำแข็งดิ มันน้ำแข็งประมาณ แช่เอาแช่ดีโอ้ย เปิดอ่ะเอา โอ้โหแช่ไม่ได้ด้วย โอ้โหแช่อันกดค้างไม่ได้โอ้ เยี่ยม เอาหัวดู หัว มันไม่แช่เว้ยหรือว่า อย่างนี้วะ เนี่ยปิดดิเฮ้ย มึงปิดดิไอ้แช่ โอเคก็ต้องทำแบบนี้ละ ฟีด อ่ะเอา บีบอัด โอ้ กูทำให้มันหัวแตก อัปเดตอ้าว โอเค หลังจากที่เรามันโฆษณาไปแล้วก็เครื่องครูก็ โอเคไม่ค้างนึกว่าจะค้างอีก โอ้ย มันทำอะไรได้เครื่องนี้เนี่ยใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วย เพราะว่าเขาอัปเดตใหม่ มันอาจจะแบบ แช่แข็งหรือเปล่าแช่แข็ง โอ้ แข็งเร็วนี่ แต่มันแข็งเร็วนะ มันแช่แข็งเร็วนะ ว่ะ ไหนลองนี้ดิ เครื่องอบเหรอ โอ้ สวิง อย่างอื่นดิ นี่ล่ะ บีบอัด แตกโอ้ ไม่เหลือซากอันนี้ล่ะ snowman บีบอัดอู้อู้โอ้แข็งเลยโอ้ไปเต็มหัว โอ้งาม ลองข้าวโพด ข้าวโพดอบแช่ข้าวโพดแช่แข็ง โอ้ ใช้ได้ แล้วก็แอปเปิลแช่แข็ง อู้ แล้วก็แตงโมแช่แข็ง เอา แล้วก็ ใหญ่เกินไปไหม ใช่ใหญ่เกินแล้วก็ทีนี้แหละ ปุงล่างเอา ปุงล่าง โอเค อันนี้ล่ะของกระป๋องกาแฟ โอ้ แข็ง โอ้ แช่แข็งได้โอ้ มันเป็นเครื่องแช่แข็งนั่นเหรอเอาออก เอา ใส่แล้วก็ปิด โอ้มันก็แข็งนะเนี่ยโอ้ ลองหัวคนหน่อย ไปตัวมึงตัวทดลองออกมานี่ หัวออก ตรงล่าง กด อู้อู้ กด ปิด แช่แข็งได้นะเนี่ยแล้วจะเป็นตัวล่ะ บีบเข้าไป บี้ ก็เรียกว่าการบี้ โอ้ มึงลากศพคนได้เลยเหรอ ไปเลยอ่ะ โอ้ยคาของอีก ไปเลยอ่ะ จะฮู้เอา ไปเลย โอ้ โอเคคลิปมีแค่นี้แหละโอเคอัปเดตมันสั้นๆ